สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะมาคุยเรื่อง เวลาเปลี่ยนแบตรถยนต์พรีอุสนะครับ คือหลายคนมีปัญหาคือว่า แบตรถยนต์พรีอุสเนี่ยมันไม่ได้อยู่ข้างหน้า หน้ารถเหมือนรถทั่วไปนะครับ แบต สิบสอง โวลต์ที่ใช้เลี้ยงเครื่องนะครับ มันไม่ได้อยู่ข้างหน้า มันอยู่ข้างหลังรถ คราวนี้ หลังรถเนี่ยไอตัวฝากระโปรงหลังเนี่ยมันเป็นฝากระโปรงไฟฟ้านะครับ เวลาเราจะเปิดเนี่ยเราต้อง กดตัวนี้ใช่ไหม เราเปิดใช่ไหมมันเป็นไฟฟ้าพอมันไม่มีไฟเนี่ยมันก็เปิดไม่ได้ ช่างบางคนไม่เคยเปลี่ยนพรีอุสก็ ก็จะต้อง เข้ามาในเบาะ เพื่อจะงัด เปิดตรงนี้ เปิดเบาะพับเบาะเพื่อจะไปรื้อ รื้อตัวตัวแผงหลังเนี่ยครับเราต้องพับเบาะใช่ไหมบางคนก็พับเบาะ เพื่อจะเปิดตัวแผงหลังตรงนี้ ขึ้นมา เพราะว่าข้างในเนี่ย ตรงข้างในเนี่ยครับมันจะมี ตัวนี้เป็นฝาเปิดเนาะ ข้างใต้เนี่ย มันจะมีช่องสี่เหลี่ยม ไม่รู้ว่าเห็นป่ะอย่า จะมีช่องสี่เหลี่ยมเพื่อให้เราเปิด แล้วก็แงะเพื่อให้ไอตัวสปริงตัวเนี้ยมันเด้ง แต่คราวนี้เราต้องมุด มุดรถเข้ามานะแล้วก็มาลื้อแผงตรงเนี้ย แผงพวกเนี้ย รื้อขึ้นมามาเปิดอะไรอย่างเงี้ยพับเบาะมันยาก เพื่อจะมาเปลี่ยนแบต สิบสอง โวลต์ที่อยู่หลังรถตัวนี้นะครับ มันก็จะวุ่นวาย อ่าก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาบอก เทคนิคเวลาจะเปิดฝากระโปรง ฝากระโปรงหลังโดยที่ไม่ต้องรื้อ เข้ามา เพื่อจะมาเปิดนะครับ ผมใช้วิธีโดยการที่ให้ช่างอ่ะ เราต้องบอกช่างนะครับเพราะบางทีช่างเขาไม่เคย ให้ช่างอ่ะมาจ้ำ แบตตัวนี้นะครับ พรีอุสจะมีช่องจ้ำแบต อยู่ข้างหน้ารถนะครับตัวนี้เป็นกล่องฟิวส์ เปิดกล่องฟิวส์ขึ้นมา เนี่ยนะครับมีมือเดียวเปิดยาก กดเข้าไปนะครับเอานิ้วกดเข้าไปแล้วง้างเปิดขึ้นมา ในนี้จะเป็นกล่องฟิวส์ในกล่องฟิวส์นะเห็นไหมครับตัวแดงๆจะมีเครื่องหมายบวกอยู่ เอาแบตที่ช่างอ่ะจะมา จ้ำอะครับปกติเขาจะมีแบตมาอีกลูกหนึ่งเนาะแบตที่เราจะเปลี่ยนหนึ่งลูกกับแบตที่เขาจะเอามาเรียงเครื่องอีกหนึ่งลูกให้เขามาจ้ำตรงนี้ไปขั้วบวกนะครับนี่เป็นสายแดงเนาะตรงนี้จะมี เดือยนี้เกี่ยวออกมา ปุ๊บ นี่กดเข้าไปนะครับกดเข้าไปแล้วก็ ดึง ให้เอาขั้วบวกมาหนีบตรงนี้ นะครับ เราขั้วลบ เอามาหนีบตรงนี้ เดือยตรงนี้ ของเครื่องนะครับ ไฟจะเข้าไปเลี้ยงเครื่อง สักพักหนึ่งเนี่ยตอนนั้นผม น่าจะใช้ประมาณสัก สามนาทีเนาะ สามนาทีเนี่ย ไฟมันก็จะเข้าไป ไปเลี้ยงระบบนิดนึงนะครับ แต่มันยังไม่สามารถสตาร์ทได้นะ เพราะว่าเรา แค่อยากให้ไฟอ่ะมันมาเลี้ยง ตัวแบตเก่าที่เรามีอยู่ ที่อยู่ข้างในนู้นนะครับ ที่อยู่ข้างในนู้น ให้มันมาเปิดตัวนี้ได้ ไอ้ฝากระโปรงได้ พอเรา ให้เขาจำแบตข้างหน้าใช่ป่ะ รอสักพักหนึ่ง แล้วเราลองมากดดูตรงนี้ มันก็จะเปิดได้ คราวนี้ ช่างอ่ะถึงจะมาเปลี่ยนแบต สิบสอง โวลต์ตรงนี้ได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมุด มุดหรือว่ารื้อ รื้อรถพับเบาะลงมานะครับ คือ หลักๆก็คือง่ายๆ คือไปจ้ำแบตข้างหน้าก่อน เพื่อจะมาเปิดกระโปรงหลัง คราวนี้ช่างก็จะมารื้อตรงเนี้ย รื้อไอ้นี่ออก แล้วก็ยกตัวนี้ออก แล้วถึงจะเปลี่ยนแบตได้ง่ายๆ โดยที่ไม่ต้องมานั่ง นั่งรื้อเบาะพับเบาะข้างในนะครับ เพราะว่ามันจะมีปัญหา เพราะช่างบางคนเขาก็ไม่รู้ เผื่อรถเสียกลางทางอะไรเงี้ยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่อยากมาแนะนำเผื่อบางท่านไม่ทราบจริงๆ ตรงกล่องฟิวส์นะครับ ลองเปิดดู โอเคครับ วันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว แค่นี้ครับ สวัสดีครับ อ๋อ อย่า อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ